ครับ สวัสดี โอ้ <coughs> เสียงไม่มี สวัสดีเช้าวันที่ห้านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ตามแผนจะต้องไปที่เมืองนาราครับ ไป Nara Park ที่มันมีวัดพระใหญ่แล้วก็มีสวนกวางด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวนั่งรถไฟจากเกียวโตไปสักประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ขึ้นที่สถานีเกียวโต station เลยนะครับ เป็นสาย เอ่อ นาราไลน์นะครับ ก็เดี๋ยวไปกันเลย เอ่อ นั่งรถไฟมา สี่สิบ เกือบ ห้าสิบ นาทีครับ ตอนนี้มาถึงนาราเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห แดดโคตรร้อน <laughs> เดี๋ยวต้องกางร่มอีกแล้ว ไม่งั้นไม่ไหว หน้าดำแน่ ซ้ายมือตรงนี้เป็นทางเข้า อ่า Nara Park นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองเดินหาอะไรกินตรงข้างหน้าตรงนี้ก่อนนะ เหมือนมันจะเป็น shopping center นะครับ ไม่งั้นก็ลอสันหรือเซเว่นครับ ข้าวเช้าวันนี้ สรุปข้าวเช้าวันนี้ มัฟฟินกับกาแฟเย็น <laughs> ลาเต้นะครับ ครับ กินอิ่มเรียบร้อยก็ไปกันเลย เข้าสวน กวางอยู่เต็มครับ ให้อาหารต้องระวังนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนโจมตีได้นะ ไง ไม่มีให้กินเลย ไม่มี <laughs> ดูครับ น้องๆก็กินหญ้า หาอาหารไปเรื่อย ไม่ทันไร กวางก็มารออาหารนักท่องเที่ยวแล้ว กวางเต็มเลย <laughs> เหมือนมาเที่ยวสวนสัตว์แล้วครับ นี่ครับแผนที่ Nara Park ครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปวัดไทโดจินะครับ Temple วัดพระใหญ่ แล้วก็ค่อยๆเดินเล่นรอบๆสักหน่อยครับ ไป นี่คือบ่อกวางครับ แต่ละตัวก็จองสบายกันเลย เคี้ยวสบาย ตั้งแต่ปากทางเข้ามาครับ ก็คือกวางเขาก็จะเลี้ยงแบบอิสระนะครับ ก็จะมีร้านที่เขาให้ซื้อขนมข้าวเกรียบครับ ไว้ให้ป้อนกวางได้ไงครับ ก็เช่นเคยครับ สถานที่ใหญ่ๆ ก็นักเรียนจะมาทัศนศึกษากันเยอะครับ ไปแต่ละที่ก็เจอนักเรียนเยอะทุกที่เลย นี่ นี่หน้าซุ้มประตูทางเข้าหลักครับ โอ้โห ใหญ่มาก เอ่อ เดินผ่านซุ้มประตูใหญ่มาแล้วครับ เมื่อกี้มันเป็นประตูไม้ แบบก็เก่าแก่ครับ แล้วก็ใหญ่มากครับ อันนี้เดี๋ยวจะถึง อ่า ตัววัดหลักแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้านี่เอง โอ้โห อลังการมาก นี่ครับ หน้าประตู ทางเข้าวัดนะครับ โอ้ วัดค่อนข้างใหญ่ มาก อาคารมันสูงมากนะครับ นี่ครับ ข้างหลังก็เป็นวัดใหญ่ โทไดจินะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูพระพุทธรูปองค์ใหญ่ข้างในกันนะครับ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศข้างใน ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรครับ นี่ครับ ที่วัดพระ ใหญ่ตอนนี้ โอ้ พระองค์โคตรใหญ่ ใหญ่มากๆครับ เดี๋ยวให้ดูข้างๆครับว่าใหญ่ขนาดไหน ดูจากข้างๆฮะ โอ้เห็นว่า องค์ใหญ่มากครับ เทียบกับชุดสักการะนะครับ อันนี้พระองค์รองครับ เทียบกับพระองค์หลัก อื้อหือ ใหญ่พอๆกับ วัดที่อยุธยาเรานะ อันนี้คือแบบจำลองนะครับ พอจะเห็นว่าตัววัดนี่คือก็ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าข้างๆก็จะมีเป็นเจดีย์ ครับ ประกบสองฝั่ง โอ้โห เป็นถือว่าเป็นวัดที่สวยมากเลยครับ อันนี้คือฝั่งด้านขวามือ นะครับ ขององค์พระนะ ใหญ่มาก ชมพระใหญ่เสร็จแล้ว เดี๋ยวไป เดินชมบรรยากาศข้างนอกบ้างครับ ตอนนี้แดดโคตรร้อน อืม ไม่มีอะไรกินเลย รอรับอาหารนะ <laughs> นี่ระฆังยักษ์ครับ เดินเลย วัดพระใหญ่โทไดจิมานิดหนึ่ง แล้วมันจะมีวัดข้างหลังอีกครับ อีกวัดหนึ่ง ก็เดินตามนักท่องเที่ยวกันมานะครับ โอ้สวยเลย นี่ครับ วัดนี้ครับ ว้า ก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นกันไปดูครับ สวนเขียวดีจัง ตรงนี้ ครับ อันนี้ข้างบนเป็นยอดเขาอะ เนินเขียวๆเนี่ย ต้องเดินขึ้นไปครับ แต่โอ้โหแดดอย่างร้อน <laughs> เดี๋ยวคิดดูก่อนไปดีไหม โอ้ดูในแมปแล้วต้องขึ้นเขาไป ค่อนข้างไกลเลย อีกเป็นครึ่งชั่วโมงก็เลยเดี๋ยวเดิน วนรอบๆพอครับ แล้วเดี๋ยว <laughs> เราวนลงกลับไปข้างล่างตรงหน้าทางเข้าครับ อ่า สวนตรงนี้ร่มรื่นดีมากเลย อืม ตอนนี้เขาสวย ออกมายืนรอของกินอยู่ครับ น้อง นี่ครับมาถึง ศาลเจ้าเก่าแก่ พันสามร้อย ปี คาสึกะไทชะ นี่ครับ หน้าทางเข้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดที่สวยอะมันจะเป็น มันเป็นโคมไฟเสาหินนะ เรียงรายอยู่สองข้างทาง ตั้งแต่ศาลเจ้าเมื่อกี้แล้ว คือมี โคมไฟลักษณะนี้อยู่เยอะเลยครับ ในแถวๆเนี้ย ดูศาลเจ้าเสร็จแล้วครับ เดี๋ยว เราเดินกลับไปปากทางข้างนอกครับ ตอนนี้ บรรยากาศ ตรงทางเข้าศาลเจ้านี่คือต้นไม้มันร่มรื่นมากนะ มีแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ นี่บรรยากาศตรงสวนสาธารณะใกล้ๆครับ ก็คืออยู่ใน Nara Park ตรงนี้นะครับ ให้คนมานั่งพักผ่อนกันเขียว แก๊งมาลุม นี่ครับ เดินอยู่ข้างๆ Nara Park มันก็จะผ่านวัดอันหนึ่ง วัดชื่อโคฟุคุจินะครับ ก็หลักๆวัดนี้จะมี อ่า ตัววัดแล้วก็จะมี เจดีย์นะครับ ห้าชั้น นี่ ขนาดมีร่มนะ เดินเที่ยวตอนกลางวันเปรี้ยงๆอย่างนี้ยัง ยังเพลียเลย เดี๋ยว เอ่อ เสร็จจากวัดนี้น่าจะไปเดินหาข้าวเที่ยงกินครับ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะไปวัดเบียวโดต่อครับ อ่า เจดีย์กำลังบูรณะบางส่วนอยู่ด้วยครับ โอ้ ร้านนี้ขนมอย่างเด็ด ต้องลองครับ ร้านดังร้านนี้ นี่คือทางระหว่างเดินไปสถานีนาราของ เจ อาร์ นะครับ ก็จะเป็นทางเดินแล้วก็มีพวกร้านขายของที่ระลึกเงี้ยครับ นี่ครับ ตลาดเมื่อเช้าที่แวะมากินแมคโดนัลด์ตอนนี้ก็คือเปิดปกติแล้วครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวหาข้าวกินแถวนี้แหละครับ ข้าวเที่ยงวันนี้ครับ ผัดหมู อ่า กินให้จบๆ แล้วก็ไปต่อ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปๆมาๆตอนนี้สองโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยว อ่า กำลังเดินไปนั่งรถไฟ เจ อาร์ นะครับ ย้อนกลับไปเกียวโตเพื่อไปเที่ยววัดเบียวโดต่อนะครับ ก็พอดีเสร็จจากวัดนู้นก็น่าจะเย็นนะมาถึง เจ อาร์ Station ของ Nara Station แล้วนะครับ แล้วทำไมเมื่อเช้าเราไม่มาเส้นนี้เนาะ แต่เส้นที่เป็น local train ที่มาเมื่อเช้ามันถือว่ามันใกล้กว่านะครับ อันนี้เดินไกลนิดนึง
はお乗り換えです。
お出口は左側にばん乗り場に着きます。乗り換え。
ครับ บรรยากาศภายในรถไฟ เจ อาร์ นะครับ จะเห็นวิว ครับ ตอนนี้ลงรถไฟมาที่สถานียูจิแล้วครับ เดี๋ยวจะไปเดินไปวัดเบียวโดครับ ตอนนี้ยังร้อนอยู่เลยเนี่ย เมื่อกี้เผลอหลับไปหน่อยเดียว โคตร โคตรมึนหัวเลย ทางไปวัดโดเบียว มันมีถนนที่น่าจะเป็นถนนหลักที่นักท่องเที่ยวมาพักกันเยอะๆนะ ก็สองข้างทางก็มีร้านค้าแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่ วันนี้ฟ้าก็สวยมากครับ ตรงนี้ถ่ายสวยเลย ครับ เบียวโดอิน Temple เดินไปตามซอยนี้ครับ ตรงนี้มันจะมีถนนที่มันเรียกว่าถนนชาเขียวนะ คือเป็นเมนูที่เป็นมัทฉะขายอยู่ อ่า ตลอดทั้งเส้นนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองกินสัก สองสาม เมนูครับ ถึงแม้จะกินมาหลายที่แล้วที่เป็นมัทฉะนะ นี่ขายเกี่ยวกับชาเยอะมากครับ ร้านส่วนใหญ่ ครับ แวะมากินเป็นขนมตรงถนนเส้นนี้นะครับ เมื่อกี้สั่งอันนี้ไป อนมิสึ มันเป็นแบบขนมแล้วก็พวกชาอะไรเงี้ย เป็นขนมที่เป็นแบบพื้นเมืองอะนะ ก็เดี๋ยวลองดูครับ อ่า อันมิสึมาเลยครับ เป็นชามัทฉะ แล้วก็เป็นขนม คล้ายขนมหวานบ้านเราแหละ อืม อร่อยดีเหมือนกัน เป็นรสชาติที่ ก็ไม่เคยกินบ้านเราอะ <laughs> ถึงแม้จะเป็นนมหวาน หน้าตาดูคุ้นๆ กินขนมพื้นเมืองไปแล้ว เดี๋ยวก็ต้องหาซอฟต์ครีมหรือไอติมกินนะครับ เป็นมัทฉะ ลองให้หมด สตาร์บัค สาขายูจิตรงนี้ครับ ผู้คนล้นหลามตามสูตร ได้ตั๋วมาแล้วครับ แล้วก็ปิดตอนห้าโมง อันนี้เข้ามาตอนสี่โมงกว่าแล้ว ก็เดี๋ยวบึ่งไปเลยครับ อย่างรวดเร็ว นี่ครับ ตัววัด มันจะอยู่บนเหรียญ เหรียญอะไรวะ เหรียญร้อยเยนป่ะ <laughs> ทำการบ้านมาน้อยมาก ก็คือเดี๋ยวมันจะให้เดินวนรอบๆครับ น่าจะสั้นๆก็น่าจะเดินครบแล้ว ก็จุดที่น้องๆนักเรียนยืนกันอยู่เยอะๆ ก็น่าจะเป็นจุดถ่ายรูปครับ ก็เดี๋ยวเดินไปถ่าย แต่ที่ผ่านมาทุกที่ส่วนใหญ่ก็จะมีเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษาประจำเลยนะ อันนี้ก็เหมือนกัน นักศึกษาก็นักเรียนก็เยอะอยู่ นี่ครับตัววัดข้างในก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ แต่ว่าเข้าไม่ได้นะฮะ นี่ปิด กี้เข้าไปที่พิพิธภัณฑ์เหมือนทัศสถานแห่งชาติของที่นี่ครับ ก็คือมันเก็บแบบสมบัติของชาติไว้หลายชิ้นเลย ก็เขามาให้ถ่ายรูปนะ แต่ว่าก็เป็นพวกรูปปั้น อ่า นกฟีนิกซ์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็รูปปั้นแบบพวกพระพิรุณที่อยู่บนเมฆอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นสมบัติของชาติที่หาดูยากทุกชิ้นนะครับ ก็ดูจากในคู่มือมานะครับ ก็ได้มาเห็นกับตาแล้ว ครับ ออกจากวัดโดเบรินมา มันจะมี เป็นแม่น้ำข้างๆ แล้วก็ จะมี สวนสาธารณะตรงกลาง นะครับ ให้มาเดินชมบรรยากาศ แล้วก็นั่งเสพบรรยากาศแถวนี้ก่อนแล้วค่อยกลับครับ แม่น้ำที่นี่ทำไมมันดูใสจังเลย อ่า ตามข้างๆริมแม่น้ำ สะอาดสะอ้านมากครับตรงนี้ เขาดูแลดีมากครับ ต้นไม้บนภูเขามันอย่างกับภาพวาดเลย <laughs> ดูสวยมากครับใบมัน บรรยากาศริมน้ำตรงนี้โคตรดี มันร่มรื่นดีมาก <laughs> เดี๋ยวเดินเล่นไปดูต้นน้ำสักหน่อย แล้วเดี๋ยวค่อยเดินกลับนะ น้ำมาจากบนภูเขา โอ้โห อย่างแรง ไหลไปรวมกับที่แม่น้ำเนี่ย โอ้ย เสพบรรยากาศจนมืดแล้ว แถมรู้สึกเหมือนหนาวๆด้วยนะ เดี๋ยวเราเดินทางกลับจากอุจิ เดี๋ยวไป กำลังคิดอยู่ไปย่านกิออนเหมือนเดิม หาข้าวกินเหมือนเดิมครับวันนี้ ครับ มาเดินบนสะพานยูจิตอนกลางคืน เริ่มมืดแล้วครับตอนนี้ พระอาทิตย์ตกฝั่งโน้นนะ สรุปก็กลับมาย่านกีออนครับ ข้าวเย็นวันนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวเดินหาร้านใหม่กัน อ๋อวันนี้ถึงที่พักเร็วมาก สองทุ่มครึ่งเอง <laughs> แต่ว่าร่างกายมันไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวกลับไปอัดยาและนอนก่อน พรุ่งนี้จะได้มีแรงเดินวันต่อไป เจอกัน
すごいですね。
คนก็มาถ่ายรูปตรงป้ายนี่ครับ